สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสีเก่าแก่อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นบอนที่บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งบอนตัวนี้ก็คือทิศทักษิณนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับบอนเทพตัวนี้นะครับ เป็นบอนที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับ ว่าเขามีส่วนคล้ายกับบอนสีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอนตัวนั้นที่คล้ายกันมากที่สุดก็คือหนุมานออกศึกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ดูรูปทรงใบแล้วก็สีสันของเขานะครับ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับทิศทักษิณนะครับ มีลูกออกลูกออกหลานเยอะนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับทิศทักษิณก็หมายถึงว่าทิศใต้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ก็คือลูกเขานะครับ ลูกที่แยกหน่อออกมานะครับ อันนี้ไม่ได้ผ่าหัวนะครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้าแบบผ่าเราก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับสีสันถ้าแยกหน่อนี้ไม้แยกหน่อก็คือเขาจะกัดสีตั้งแต่เล็กเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เราก็ยังพอมีแบ่งปันเพื่อนๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สีของเขาสวยน่ารักนะครับ น่าเก็บไว้ดูไว้ชมนะครับสำหรับบอนเก่าที่หายากต้นนี้นะครับ คือทิศทักษิณนะครับ ดูสีของเขาสิครับ กัดสวยแล้วนะครับ ตัวนี้หัวใหญ่มากเลยนะครับสำหรับไม้กอนี้นะครับสำหรับทิศทักษิณนะครับ จะมีหน้าตาคล้ายๆหนุมานเลยนะครับ สังเกตใบเล็กเขานะครับ เหมือนอมพระพาหรือว่าเขาเฝ้าเป็นทำนองนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ใบของเขาจะเรียวยาวนะครับสำหรับทิศทักษิณนะครับ สีเขา ไม่ว่าสีหรือรูปทรงใบก็จะไปทางหนุมานออกศึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก้านกระดูกแล้วก็จุดสีแดงสีเขียวนะครับ ของเขาจะ เด่นชัดเลยนะครับ แต่ว่า หนุมานออกศึก สีของเขาจะกัดแดงกว่านี้นะครับท่านผู้ชม รูปทรงใบก็พอๆกัน ทิศทักษิณนี้จะไม่มีหูใต้ใบนะครับท่านผู้ชม ครับดูสิครับสีเขาโอ้สวยจริงๆครับ น่าเก็บไว้ครอบครองนะครับ ส่วนราคาก็ ช่วงนี้ก็ไม่แรงนะครับเบาๆนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับผม ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๊อกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับผม สวัสดีครับ